มาค่ะ วันนี้มอมอจะพาเพื่อนๆทุกคนไปเที่ยวที่สวนทิวลิปที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดระยองนะคะ แล้วที่นี่ก็เป็นสวนทิวลิปหนึ่งเดียวในประเทศไทยที่ใช้พลังงานสะอาดมาใช้ในการปลูกด้วยนะคะ และที่นี่ก็คือบริษัท PTTLNG จำกัดนั่นเองค่ะ ตรงนี้ก็ตั้งอยู่ที่นิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดจังหวัดระยองนะคะ มาง่ายมากๆเลยค่ะ มอมอปักหมุดไว้ให้ที่หน้าคลิปนี้แล้วนะคะ เผื่อว่าเพื่อนๆสนใจอยากมาก็มาตามหมุดได้เลย แล้วก็เซฟคลิปไว้ได้เลยนะคะ สถานที่ที่ใช้ในการปลูกทิวลิปตรงนี้นะคะ ก็เป็นส่วนหนึ่งของบริษัท PTTLNG นะคะ แต่ว่าเขาก็จะเปิดให้ทุกคนได้เข้าชมได้ตลอดทั้งปีเลยนะคะ และสถานที่ในการปลูกก็จะเป็นโดมนะคะ ทุกคนเป็นโดมรักษาความเย็นตลอดเวลาค่ะ แล้วความเย็นที่ได้มาก็มาจากก๊าซธรรมชาติ LNG นั่นเองค่ะ อธิบายแบบสั้นๆ รวบรัดแบบให้เข้าใจง่ายก็คือ การแปรสภาพก๊าซ LNG จากของเหลวเป็นก๊าซธรรมชาติ ก็จะเกิดพลังงานความเย็นขึ้นมาค่ะ ซึ่งพลังงานความเย็นตรงนี้จะเป็นพลังงานเหลือใช้นะคะ ปกติก็จะทิ้งลงทะเลไปเลยค่ะ แต่ตอนนี้เขาเอามาใช้ประโยชน์ก็คือมาปลูกดอกไม้เมืองหนาวได้แบบนี้เลยค่ะ เป็นการใช้พลังงานสะอาดให้คุ้มค่าไม่เสียเปล่านะคะ ก็เลยเป็นที่มาของโดมดอกไม้เมืองหนาวแห่งนี้ค่ะ ในนี้ก็จะมีไม้เมืองหนาวฝั่งยุโรปหลายชนิดมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดอกทิวลิปไฮเดรนเยีย แล้วก็อีกหลายอย่างเลยค่ะ แต่ว่าไฮไลท์ก็อยู่ที่ดอกทิวลิปสวยๆหลากหลายสายพันธุ์หลากหลายสีนี่แหละค่ะ มาทีไรก็ไม่เคยจะซ้ำเลยนะคะ ทุกคนแต่ละมุมก็จะเปลี่ยนสีเปลี่ยนดอกไปเรื่อยๆเลยนะคะ สวยมากสวยแบบละลายไปเลยค่ะทุกคน เพราะว่าจะมีพี่ๆพนักงานชาวสวนนะคะ มาเปลี่ยนดอกไม้ทุก 15 วันเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาเพื่อนๆมาไม่ต้องกลัวว่าจะได้ชมดอกไม้เหี่ยวๆหรือว่าซ้ำๆเดิมๆนะคะ เพื่อนๆมาดูนะคะว่าอากาศในนี้เย็นแค่ไหนตอนที่มอมา 14 องศาค่ะ เดินไปเดินมาก็ได้ feel เหมือนกันนะคะเนี่ยเหมือนกำลังเดินอยู่แถวฝั่งยุโรปแถวเนเธอร์แลนด์เลยนะคะ อ่ะข้ามมาฝั่งดอกไฮเดรนเยียกันบ้างค่ะ วันนี้สีสดก็มานะคะ ทุกคนเป็นสีแบบม่วงนะคะ ม่วงปนบานเย็นชมพูชมพูเข้มๆนะคะ โอ้โหสวยมาก มาที่นี่คือเดินชมดอกไม้เพลินมากค่ะ ทุกคนมาแรกๆก็จะเย็นสบายนะคะ พออยู่นานๆไปนี่หนาวมาก แต่เดินไปมุมไหนก็ไม่เคยจะเบื่อนะคะ เพราะว่าสีสันของดอกไม้นี่ทำให้เราสดชื่นแล้วก็เพลินมากๆเลยค่ะ อยากให้เพื่อนๆได้มาชมกันมากๆเลยนะคะ ที่นี่เขาเปิดให้เข้าฟรีตลอดทั้งปีเลยนะคะ แต่ว่าหยุดทุกวันอาทิตย์แล้วก็วันนักขัตฤกษ์นะคะ ไม่ต้องมานะคะ มาเฉพาะวันจันทร์ถึงเสาร์เท่านั้นนะ เนี่ยค่ะ วันที่มอมาพี่ๆเขาก็กำลังเปลี่ยนดอกไม้ชุดใหม่อยู่พอดีเลยค่ะ ที่นี่ก็เรียกได้ว่าเป็นฟาร์มดอกทิวลิปเลยก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าเขามีโรงเพาะชำส่วนตัวค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นเวลาเพื่อนๆมาไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ได้ชมดอกทิวลิปสวยๆนะคะ มีให้ชมตลอดทั้งปีเลยค่ะ ถ้าชมที่นี่แล้วไม่หนำใจก็ยังสามารถซื้อกลับบ้านได้ด้วยนะคะ มีบริการให้ซื้อกลับบ้านด้วยค่ะ ใครอยากมาเที่ยวตามมอในคลิปนี้อย่าลืมเซฟคลิปไว้แล้วมาเที่ยวกันได้เลยนะคะ รับรองสวยมาก